แม้นแสงจันทร์ส่องสว่างกระจ่างล่า แต่วาจาพลั้งพลาดอาจบาดลึก หนึ่งคำพูดไม่กลั่นกรองไม่ตรองตรึก อาจพังตึกแห่งศรัทธาพาตรอมตรม สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้มาพบกับธรรมะเรื่อง เสียงกระซิบในคืนแสงจันทร์ ณ หมู่บ้านทุ่งรวงทอง ดินแดนที่โอบล้อมด้วยทุ่งนาสีทอง และรอยยิ้มของผู้คน ที่แห่งนี้มีความสงบร่มเย็น โดยมีวัดป่าท้ายหมู่บ้าน และหลวงปู่จันทร์ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรทางจิตใจ ให้แก่ชาวบ้านทุกคน ในหมู่บ้านแห่งนี้ มีคุณป้าท่านหนึ่งชื่อว่า ป้าพรครับ ป้าพร แกเป็นคนเนื้อแท้จิตใจดี ชอบทำบุญ ชอบช่วยเหลือคน แต่แกมีจุดอ่อนอยู่นิดเดียวครับ คือเป็นคนช่างเจรจา เวลาเจอใครก็มักจะมีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟัง จนบางครั้งความเพลิดเพลินในการพูด ก็ทำให้ลืมไตร่ตรองถึงความจริงเท็จ เรื่องราวของเราเกิดขึ้นในค่ำคืนหนึ่ง คืนวันเพ็ญที่ดวงจันทร์กลมโตส่องแสงนวลตาไปทั่วท้องทุ่ง ขณะที่ป้าพรเดินกลับจากบ้านญาติ โดยใช้ทางลัดผ่านกำแพงวัดเก่า สายตาของแกก็เหลือบไปเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ใต้ต้นโพใหญ่ เมื่อเพ่งมองฝ่าความมืด ป้าพรจำได้แม่นยำครับ ว่านั่นคือ ลุงคำ หมอยาสมุนไพรผู้เงียบขรึมประจำหมู่บ้าน ลุงคำกำลังก้มก้มเงยเงยใช้เสียมขุดดิน ด้วยท่าทีลับๆล่อๆจินตนาการของมนุษย์เรานี่น่ากลัวนะครับ พอความระแวงเข้าครอบงำ ป้าพรก็คิดเตลิดเปิดเปิง ดึกป่านนี้ ลุงคำมาขุดอะไร หรือแกมาขุดของอาถรรพ์ทำมนต์ดำเหมือนที่เขาลือกัน ความกลัวทำให้ป้าพรรีบจ้ำอ้าวกลับบ้าน ขนลุกซู่ไปทั้งตัว เช้าวันรุ่งขึ้นที่ตลาดสด ไฟแห่งข่าวลือก็ถูกจุดขึ้นครับ เพียงแค่ป้าพรไปกระซิบกับป้าทิมเพื่อนสนิทว่า เธอ เมื่อคืนฉันเห็นลุงคำทำลับๆล่อๆ ขุดดินที่วัด น่ากลัวมาก คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับ คำพูดเพียงไม่กี่คำ มันเหมือนก้อนหินที่ถูกโยนลงกลางน้ำนิ่ง แรงกระเพื่อมของมันขยายวงกว้างออกไปอย่างรวดเร็ว และบิดเบือน จากขุดดิน กลายเป็นขุดหาสมบัติ จากสมบัติกลายเป็นทำพิธีคุณไสยมนต์ดำ ชาวบ้านที่เคยศรัทธา เริ่มมองลุงคำด้วยสายตาหวาดกลัว รังเกียจ ไม่มีใครกล้าซื้อยาจากแกอีกเลย ลุงคำต้องแบกรับความทุกข์แสนสาหัส ภรรยาคู่ชีวิตก็ป่วยหนัก ยาที่ต้มไว้ขายเพื่อประทังชีวิต กลับขายไม่ได้ ข้าวสารจะกรอกหม้อแทบไม่มี แกไม่เข้าใจเลยว่า โลกใบนี้โกรธเกลียดอะไรแกนักหนา เมื่อความทุกข์มันท่วมท้นจนล้นอก
ลุงคำจึงหอบสังขารอันซูบผอม ไปกราบหลวงปู่จันทร์ เล่าความอัดอั้นตันใจทั้งน้ำตา
หลวงปู่จันทร์ผู้เปี่ยมด้วยเมตตาธรรม ท่านไม่ได้พูดอะไรมากครับ ท่านสั่งให้ตีระฆัง เรียกชาวบ้านมารวมตัวกัน รวมถึงป้าพรและป้าทิม ท่ามกลางความตึงเครียดในศาลาวัด หลวงปู่เอ่ยถามด้วยน้ำเสียงเรียบเย็น ลุงคำ คืนนั้นโยมไปขุดอะไรที่โคนต้นโพ เล่าความจริงให้ทุกคนฟังเถิด ลุงคำพนมมือมือสั่นเทวา แล้วเอ่ยความจริงที่ทำให้ทุกคนต้องสะอึก หลวงปู่ครับ เมียกระผมป่วยหนัก ต้องใช้ยาว่านรากแก้วมณี ซึ่งมันเป็นของหายาก จะโผล่รากสีทองขึ้นมาให้เห็น เฉพาะคืนวันเพ็ญเดือน 12 เท่านั้น และมีแค่ที่ใต้ต้นโพวัดนี่แหละครับ ผมแค่ไปเอายามารักษาเมียผม ไม่ได้คิดทำร้ายใครเลย สิ้นเสียงลุงคำ ความเงียบปกคลุมไปทั่วศาลา ราวกับเข็มตกก็ได้ยิน ป้าพรหน้าซีดเผือด หัวใจหล่นวูบ คำพูดสนุกปากของแก เกือบจะฆ่าคนทั้งเป็น ป้าพรทรุดตัวลงกราบขอขมาลุงคำทั้งน้ำตา ชาวบ้านต่างรู้สึกละอายใจ กรูกันเข้าไปขอโทษ และเหมาซื้อยาลุงคำจนหมดเกลี้ยง เมื่อเมฆหมอกจางหาย หลวงปู่จันทร์มองไปที่ทุกคน แล้วฝากธรรมะเตือนใจไว้สั้นๆว่า พวกเธอจงจำไว้เถิดว่า ไฟที่เกิดจากปากคนนั้น ร้ายแรงยิ่งกว่าไฟไหม้ป่า ก่อนจะพูดสิ่งใด จงมีสติไตร่ตรองให้ดีเสียก่อน เพราะคำพูดที่ปราศจากความจริงแม้เพียงคำเดียว ก็สามารถเผาผลาญคุณงามความดี และชีวิตของผู้อื่น ให้มอดไหม้ไปได้ในพริบตา คุณผู้ฟังครับ ก่อนนอนคืนนี้ ลองสำรวจวาจาของเราดูนะครับว่า วันนี้เราเผลอจุดไฟเผาใจใครไปบ้างหรือเปล่า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่หลับฝันดี มีสติคุ้มครองใจครับ สวัสดีครับ